เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าใครจะคิดยังไงกับคุณ เพราะเขากังวลอยู่แค่ว่าใครจะคิดยังไงกับเขาเหมือนกัน พวกเราทุกวันเนี้ยต่างจะกลัวเหลือเกินนะภาพลักษณ์ใครจะคิดยังไงใครจะคิดยังไงไม่มีใครว่างคิดถึงคุณเพราะเขาก็คิดถึงแต่ตัวเองเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองเรื่องอนาคต จำไว้ว่ายังไงก็ต้องตาย ใช้ปัจจุบันให้ได้ ถ้าคุณกำลังเสียใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจำไว้ว่าคุณคือของขวัญของพ่อกับแม่คุณท่านให้มาแล้วเนี่ย32เนี่ยสมองก็มีงานมีหน้าที่การงานเรียนจบขนาดนี้เนี่ยอะไรก็ตามนะ มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว ถ้าคุณทำร้ายตัวเองก็คือคุณทำร้ายของขวัญที่ยิ่งใหญ่ชิ้นใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่ให้มา แล้วก็ไม่มีใครมีสิทธิ์มาทำร้ายของขวัญนี้จำเอาไว้ด้วย เพราะอันนี้มันมีค่ามากและระหว่างที่คุณกำลังทำอะไรก็ตามรู้ไว้ว่า เขามองคุณอยู่ คนที่ให้ของขวัญคุณ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังจะนึกถึงเรื่องไม่ดี นึกว่าคนนั้นทิ้งเราชีวิตจะเอาไงเครียดเศร้านึกถึงพ่อถึงแม่ครับ นะ ทำบุญหรือนึกถึงพระที่ไหนก็ไม่เท่ากับพ่อแม่นะครับ ยังไงซะ เราก็เห็นหลักฐานแล้วว่าสิ่งที่เขาให้เราอะ มีชีวิตอยู่ตอนนี้ มันหาประเมินค่าไม่ได้ นะบางคนเนี่ยคบกับคนรักมา 20-30 ปีแต่พ่อแม่เลี้ยงเรามาได้ถึงขนาดนี้ นะถ้าคุณคบกับคนรัก 20-30 ปีได้แสดงว่าคุณต้อง 50-60 แล้ว คุณอยู่รอดถึง 50-60 ปีอะพื้นฐานมาจากพ่อแม่เพราะฉะนั้นของขวัญเขาให้มาถึงขนาดนี้แล้วคุณมาทำลายตัวเองเพียงแค่ช่วงบั้นปลาย นะมันไม่ถูกต้องนะผมก็บอกเขาไปตรงๆนะ โอเค วันนี้นะครับจะมีเรื่องของ3สิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจผิดเกี่ยวกับความรัก หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจผิดเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกมาก เบสิกมากนะถ้าคุณจัดสมดุล เรื่องของความถูกต้องเรื่องของการงานการเงินอาชีพนะระเบียบ สุขภาพร่างกายเดี๋ยวความรักมันจะมาเอง แต่พอเราวิ่งหาความรักนะไม่เจอ นะแล้วก็ผิดหวัง นะครับ แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นผมบอกตรงนี้เลย แล้วเราก็บอกว่ามันไม่มีใครจริงใจกับเราเราไม่มีค่า คุณน่ะ มีค่าแต่คุณลืมนะครับขอตัวก่อนนะคะไม่เป็นไรครับผม คุณลืมตัวเองสวัสดีพี่ปูด้วยนะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเดวิดบอกว่าตอนนี้ผมตั้งใจเรียนอย่างเดียวเยี่ยมครับ เห็นไหมเราต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเองแต่เราลืมหลงลืมกันไปหมดนะครับโอเค มา3สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจผิดเกี่ยวกับความรัก ใครที่กำลังหาความรักอยู่ควรจะตั้งใจฟังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะ สวัสดีคุณมิมี่ครับสวัสดีครับพี่มิมี่สวัสดีค่ะนะ โอเค ความรักเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็พูดแบบ ฉันไม่สนใจหรอกอย่างนั้นอย่างนี้นะผมมั่นใจครับว่าคุณสน นะอย่างน้อยคุณต้องรักตัวเองแล้วแหละหนึ่งไม่มีใครไม่รักตัวเองนะครับหรือบางคนเนี่ยก็พยายามหรือลืมไปว่าเราต้องรักตัวเองนะครับแต่ หลายๆคนบอกคุณว่า คุณถูกกำหนด <coughs> ให้อยู่กับคนนั้นคนนี้คู่แท้รักแท้ชายในฝันหญิงในฝัน ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ผมพูดแบบนี้เลย <coughs> ใครจะบอกคุณว่าเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อนนู่นนี่นั่นไม่เป็นความจริง และมันก็สำคัญมากๆด้วยเรื่องนี้เพราะว่าเราอะยึดติดกับคำว่ารักแท้ คู่แท้ชายในฝันหญิงในฝันนะครับ แล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้าใจผิดเกี่ยวกับความรัก นะ เข้าใจผิดเกี่ยวกับความรักผมเลยจะต้องบอกเรื่องนี้เพราะมันสำคัญมากๆมันทำให้คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนบางคนยังไม่มีความมั่นใจอะไรเลย นะว่า3สิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจผิดเกี่ยวกับความรักแล้วทำให้คุณผิดหวังไปเรื่อยๆมันคืออะไร นะ มันสำคัญมากๆนะที่คุณจะไม่ตกหลุมรักคำพูดพวกนี้คำพูดอะไร คู่แท้คนนี้แหละใช่แน่นอนคนนี้คนสุดท้ายของฉันชายในฝันหญิงในฝันอะไรก็ตามอ่ะสิ่งเหล่านี้ คุณห้ามเอามาเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอามาเป็นความรักเด็ดขาด เพราะเมื่อคุณตกหลุมรักและเมื่อมันถึงจุดแตกหัก หรือจบความสัมพันธ์ลง คุณก็จะคิดว่า คุณเห็นผู้ชายคนนี้พูดแบบนี้หรืออ่านหนังสือดูหนังเรื่องนี้ซีรีส์เกาหลี แล้วคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นตามที่สื่อเห็นน่ะ นะ จริงๆแล้วมันคือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเลย ถ้าคุณเริ่มตามหา สิ่งที่คุณเคยเห็นเคยฝันเคยหวังหรือหนังเกาหลีหรือชายในฝันตั้งสเปคไว้ เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ และคุณก็ปิดกั้นความรักที่แท้จริงของคุณไม่ให้เข้ามาในชีวิต นะพอคุณเริ่มละไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาเขาบอกว่าชายรักหรือ ผมไม่ได้ว่าใครนะหรือบางทีเราไปดูสื่อบอกว่าคุณผู้ชายที่รักคุณจริงเขาต้องกล้าเปิดเผยเดินจับมืออยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่น ทำไมพ่อกับแม่เราเนี่ยเฉพาะคนที่ไม่เลิกกันนะ ทำไมพ่อกับแม่เราเนี่ย ไม่มี Facebook นะ ไม่รู้จะเปิดเผยกับใครนะ เขาก็ยังรักกัน หรือบางที จับมือนั่นจับมือเขาก็อาจจะจับหรือไม่จับก็ได้บางทีพ่อกับแม่เราก็ไม่ได้จับนะแต่ทำไมเขายังรักกัน เห็นไหมพอเราเริ่มมีทัศนคติไปจำคำพูดของ โค้ชไลฟ์โค้ชความรัก นะแต่ผมเนี่ยไม่ได้บอกว่าผมเป็นไลฟ์โค้ชความรักนะ ผมพูดตรงนี้เลยนะแต่ผมให้เป็น คุณต้องเข้าถึงแก่นแท้ของตัวคุณก่อน พอคุณเข้าถึงแก่นแท้ของตัวคุณเมื่อไหร่ความรักการเงินการงานสุขภาพมันเรื่องเดียวคือจบเลย รู้ตัวเองรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ศาสนาพุทธเราก็บอกแบบนี้ แต่เราส่วนใหญ่ต้องรู้เรื่องนี้ รู้เรื่องนั้น บางคนน่ะ ผมเล่าแล้วไลฟ์สดเมื่อวันอังคารผมบอกแล้วว่าบางคนน่ะ เปิด TikTok มากูรู TikTok นะ อะไรอ่ะมีบ้าน ไปลุมๆกันกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็ไปช่วยกันดูถูกต้องถูกช่วยได้ถูกแต่ระยะ สั้นแค่นี้ ของผมทำคนเดียวเดียวๆไม่เห็นมีคนช่วยเลยแต่ผมเชื่อมั่นและผมใช้กฎแรงดึงดูดทั้งหมด ไม่มีคนดูไม่มีคนดูถึงเวลามีคนดูปืดอย่างนี้ แล้วก็ระยะยาว จนกว่า TikTok จะปิด ประเด็นก็คือคุณไม่รู้แก่น แล้วคุณก็ต้องเกาะกลุ่มแล้วก็กลัวว่ามีกฎนั้นเยอะกฎนี้เยอะกลัวไปหมด เพราะเราถูกปลูกฝังด้วยความกลัว ถูกปลูกฝังด้วยถูกกับผิดทำแบบนั้นสิถูกแบบนี้แหละคนแบบนี้เขาทำเยอะถูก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 อันนี้ผิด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 เราก็เลยมองว่าชายในฝันเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องเป็นแบบนี้นะต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วคุณไม่คิดว่าชายในฝันที่เขาจับมือคุณที่เขาเปิดเผยตัวตนคุณ แล้วถ้าเขาเป็นการแสดงล่ะ จะมีไลฟ์โค้ชกี่คนก็ ไม่สู้เราคนเดียวที่เจริญปัญญาพิจารณาด้วยตัวเอง เจอด้วยตัวเองเหตุการณ์ของตัวเราเอง สอนตัวเอง นะเพราะฉะนั้น วันนี้นะมันเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเราไปเชื่อว่ามีหนังเรื่องนี้นะว่าพระเอกต้องรวยเราก็จะรอแต่คนรวยเลยนะหรือว่าพระเอกต้องจนเราก็จะแหมหาคนจนเผื่อเขาจะรวยขึ้นมาได้ จริงๆแล้วไม่ผิดเลยจะเป็นคนแบบไหนก็ได้ มันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละเลือกอะไร ถ้าคุณเริ่มมีทัศนคติว่าต้องเป็นไปตามที่หนังสือบอกชายที่รักจริงเนี่ยต้อง มีไฝ ที่ใต้คางอย่างผมนี่สมมติ <laughs> หรือต้อง ยิ้มแย้มหรือต้องอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อเราก็จะไปหาคนแบบนั้นแต่ไม่รู้เลยว่าเนื้อแท้เขาเป็นอะไร ถ้าเขาเป็นโรคจิตฆาตกรล่ะเอาแล้วหนักเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันคือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่และไอ้สิ่งพวกนี้ที่คุณไปดูมาเนี่ยที่คุณไปเสพมาเนี่ย เกี่ยวกับความรักนะอันนี้คือเรื่องความรักอย่างเดียวนะ มันคือการปิดกั้นรักแท้จริงๆของคุณที่ไม่ให้เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกัน 3 สิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับความรัก อันนี้ผมไม่ใช่กูรูความรักนะครับ ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะบอกว่าผมพูดผิดหรือพูดถูก คุณถูกเสมอ ถ้าคุณบอกว่าผิดอย่าไปเชื่อมัน คุณถูก ถ้าคุณบอกว่าผมพูดถูกก็ถูก แต่ผมถูกของผม คุณก็ถูกของคุณ เพราะฉะนั้นคุณฟังหูไว้หูไม่ต้องเชื่อ ผมบอกแล้วว่าพิจารณาที่ตัวเองเรื่องความรักเป็นเรื่องของภายใน แต่ความรักที่แท้จริงคือพ่อกับแม่ของคุณ และของขวัญที่คุณได้มาคือร่างกายและชีวิตของคุณ